รถคันนี้ขายอยู่ 300,000 กว่าบาท เดี๋ยวมาดูว่าต้องเสียค่าซ่อมอีกเท่าไหร่ถึงจะได้ขายถือว่าคันนี้ซ่อมเท่าไหร่
หนูว่าเลี่ยมๆแบบเนี้ยน่าจะ18,000ค่ะ
แล้วให้บวกลบเท่าไหร่
บวกลบ5,000ค่ะ
โอเคคืออยู่ระหว่าง 13,000 ถึง 23,000 แล้วถ้าผิดอ่ะ
ถ้าหนูทายผิดหนูโดนวาดหน้า แต่ถ้าหนูทายถูกบอสโดนวาดหน้านะคะ
เอามาแล้วกันไปมาเดี๋ยวดูข้างหน้าก่อนว่าไม่ลึกนะเนี่ยเห็นป่ะเห็นเส้นนี้ป่ะเนี่ยแต่เล็บมันไม่สะดุดไม่เป็นไรขัดสีได้เผื่อขัดสีไว้ก่อนนะ1,500กันชนหน้าเนี่ยมีรอยสเก็ตหินนะเห็นป่ะกันชนหน้านะ2,500
บอสคะ2,000ไม่ได้เหรอคะ
มีสเกิร์ตด้วยนะแนทเห็นป่ะมีสเกิร์ตด้วยไม่ได้2,500โอ้โดนว่ะฝากระโปรงน่าจะไม่โดนหรอเนี่ยรถเลี่ยมมากเลยนะโอ้สองชิ้นอะ5,000อะยางโดนป่ะถ้ายางโดนเธอก็จบเหแล้วแต่ยางดอกลึกมากเลยดูดิยางปีอะไรอะจำได้เหมือนว่าลูกค้าเปลี่ยนหน้าหลังไม่พร้อมกันมั้งคันนี้ข้างหน้าน่าจะโอเคยางเลนโซ่22พอได้ดอกเต็มยางไม่ต้องเปลี่ยนครับยางหลังอะสภาพดีนะดูดีดอกหนาเลยอะแต่ว่ายางปี20ว่ะโดนว่ะเกือบไป6,000อะ
สี่เส้นใช่ไหมคะ6,000
6,000นี่คือแค่2เส้นนะน่าจะคู่หลังโดนนะพี่ดูแล้วอะโอ้โหเลี่ยมจริงดูดิซอกเขารักรถเห็นไหมเนี่ยซอกเขาไม่มีฝุ่นเลยดูเห็นไหมเนี่ยแผ่นรองอันนี้นะเป็นหนึ่งแผ่นที่ดูได้เลยว่าถ้าคนรักรถอะเขากลัวผ้าสักหลาดข้างล่างเนี่ยเป็นรอยเขาก็จะซื้อแผ่นรองพวกนี้มาอุ้ยนี่ต้องทำไหมเนี่ยนะอย่างนี้เนี่ย
ค่ะ ไม่น่าจะต้องทำนะคะบอสไม่มีรอยอะไรเลยค่ะ
กลัวเกินนะเด็ก ยางคู่หลังนะพี่บอกเมื่อกี้ดอกเยอะเลยแต่ยางเนี่ยปี21เห็นไหมยางมาอายุ3ปีแล้วว่าเราปล่อยไม่ได้นะถึงแม้ยางสภาพดีก็ตามเพราะโอกาสที่มันจะเกิดแตกลายงาที่พวกนี้มีโอกาสเพราะยางมันเหมือนหนังยางอ่ะมันจะเริ่มเสื่อมถ้าแก้มนี้มันเสื่อมมีโอกาสระเบิดแต่ยางจริงยางเขาสภาพดีมากเลยนะเดี๋ยวมาดูภายในหน่อยดูปีกเบาะดิเห็นไหมสภาพดีมากเลยถ้าใครดูคลิปคันที่แล้วที่ผมดูอ่ะตรงเนี้ยมันจะเริ่มซุดถูกป่ะพอซุดแล้วมันก็จะมีรอยขาดรอยเหี่ยวบ้างเนี่ยรอยขาดรอยอะไรของหนังเนี่ยดูดิไม่มีเลยเดิมหมดเลยจำได้ว่าไม่เยอะนะคันนี้เลขสวยมากอ่ะ77,000เนี่ยดูเจ้าของรักรถป่ะเธอดูนี่ดิที่กันเนี่ยยังมีอยู่เลยเผื่อแบบเราไปชนอะไรเงี้ยดูนี่อ่ะรถ6ปีเธอดูดิยังเก็บพลาสติกนี่ไว้อยู่เลยโอ้โหแต่เบาะอันนู้นมีรอยว่ะนะดูมุมนี้เลยนะเธอดูนี่ดิเห็นปะมันเหลืองตรงนี้โอ้เดี๋ยวนี้ต้องถามช่างเบาะเนี่ยแต่พี่ว่าเนี้ยน่าจะเกิดจากเขาใช้ครีมกันแดดพอนั่งแล้วผู้หญิงอ่ะมันจะเหลืองอ่ะ
แสดงว่าเขาใส่กระโปรงสั้นใช่ไหมคะบอส
จะรู้ไหมผมบอกเลยนะผู้หญิงนะครับที่ทาครีมกันแดดเนาะมันก็มีโอกาสทำให้เบาะหรือพวงมาลัยพวกนี้มันเสื่อมได้นะเพราะฉะนั้นห้ามทาครีมกันแดด เบาะเธอเผื่อไว้ก่อนพี่ไม่แน่ใจว่าทำสีได้ไหมหรือต้องเปลี่ยนชิ้น 3,000 เพราะเบาะนี่ไม่เป็นไรเลยแล้วก็เผื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเครื่องกรองแอร์กรองอากาศแต่พี่ว่า 3,500 ได้แหละสรุปว่า
21,500ค่ะ
โอ้ยโดนเนาะเฮ้ยเขาหน้าเกมนี้เล่นไม่ได้แล้วดูแล้วมันเริ่มแม่นแล้วว่ะ
สรุปวันนี้นะคะบอสโดนทำโทษ หลังจากบอสทำโทษหนูมา โอ้โห2 3 4 5 6 7 8 9 คิว
ลงโทษก็ลงโทษเร็ว
โอเคค่ะ
ต้องไปละ
บอสขอโทษค่ะ บอสแกล้งหนูเยอะ หนูเอาคืน
อะไรวะเนี่ยงานก็ต้องทำแกล้งก็โดนเหรอเนี่ยเละมากเลยโอเค